สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธกร พรหมสิทธิ์นะคะ รหัสประจำตัว 9622 วันนี้จะนำเสนอเรื่ององค์ประกอบของคอมพิวเตอร์นะคะ 1. ซอฟต์แวร์ คือโปรแกรมหรือชุดคำสั่งที่สั่งให้ฮาร์ดแวร์ทำงานรวมไปถึงการควบคุมการทำงานของอุปกรณ์แวดล้อมต่างๆ เช่น ฮาร์ดดิสก์ ดิสก์ไดรฟ์ CD-ROM การ์ดอินเทอร์เฟซต่างๆ เป็นต้น ซอฟต์แวร์เป็นสิ่งที่มองไม่เห็น จับต้องไม่ได้ แต่รับรู้การทำงานของมันได้ ซึ่งต่างกับฮาร์ดแวร์ที่จับต้องได้ ฮาร์ดแวร์เป็นองค์ประกอบของตัวเครื่องที่สามารถจับต้องได้ ได้แก่ วงจรไฟฟ้า ตัวเครื่อง จอภาพ เครื่องพิมพ์ คีย์บอร์ด เป็นต้น ซึ่งสามารถแบ่งส่วนพื้นฐานของฮาร์ดแวร์เป็น 4 หน่วยสำคัญ 1. หน่วยรับข้อมูลหรือ Input 2. ระบบประมวลผลกลางหรือ CPU 3. หน่วยเก็บข้อมูล 4. หน่วยแสดงข้อมูลหรือ Output ต่อไปนะคะบุคลากร บุคลากรจะเป็นสิ่งสำคัญที่เป็นตัวกำหนดหรือประสิทธิภาพถึงความสำเร็จและการคุ้มค่าในการใช้คอมพิวเตอร์ ซึ่งสามารถแบ่งบุคลากรตามหน้าที่เกี่ยวข้องตามลักษณะงานได้ 6 ด้าน 1. วิเคราะห์ นักวิเคราะห์และออกแบบระบบ 2. โปรแกรมเมอร์ 3. ผู้ใช้ 4. ผู้ปฏิบัติการ 5. ผู้บริหารฐานข้อมูล 6. ผู้จัดการระบบ ต่อไปนะคะ ข้อมูลและสารสนเทศ ข้อมูลหมายถึง ข้อเท็จจริงหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เวลาใช้ตัวเลขตัวอักษร หรือสัญลักษณ์ต่างๆ ทำความหมายแทนสิ่งเหล่านั้น สารสนเทศ หมายถึงข้อสรุปต่างๆ ทำได้จากการนำเสนอ ทำการวิเคราะห์ หรือผ่านวิธีการที่กำหนดขึ้น ทั้งนี้เพื่อนำข้อสรุปไปใช้ในการอ้างอิง ขอจบการพรีเซนต์เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ